วันนี้เราก็จะมาเล่น Roblox ด่านถอดสมองเช่นเคยนะ ด่านนี้เนี่ยดูเหมือนว่าเราจะต้องขี้ออกมาเป็นเจ้าตัว Brainrot นะครับ โอเค เราต้องทำยังไงอ่ะ อ๋อนี่ไง เราต้องกดคลิกแล้วมันจะขี้ออกมา เฮ้ย เราได้เป็นตัวนกเพนกวินว่ะ เฮ้ตัวเบลเลอร์เลยนะหุย ขี้ตัวแรกก็ใหญ่เลยครับผม เราต้องซื้ออาหารเราไม่มีตังค์นะ เรามีตังค์แค่หมื่นเดียวเองอะมันต้องซื้อไม่ได้เลยเนี่ย หรือว่าเราต้องเอาตัว Brainrot มาขายวะแป๊บนึงคือเกมมึงบังคับให้กูไปซื้อแต่กูไม่มีตังค์นี่เฮียเอาเรามาตดก่อนแล้วกันผมว่าผมว่าเราไปขี้กันดีกว่า ผมว่าต้องเบ่ง Brainrot ออกมาอีกว่ะคุณผู้ชม คือไม่โอ้ยเฮียเดี๋ยวก่อน เฮียคุณดูดิยี่จระเข้ประเด็นคือเราเอาตัว Brainrot ไปขายได้ไหมอ่ะ นี่ไงอ๋อนี่มันขายตรงนี้นี่ไงเอาตัว Brainrot มาขายตรงนี้ เรามีเงินแสนหนึ่งแล้ว โอเค ซื้ออาหารแล้วเรากินเองเหรอ เรากินเองคือได้อะไรอ่ะมาขี้ต่อขี้ต่อ มามามาเฮ้ยผมอยากเบ่งขี้แล้วตัวใหญ่เหมือนตัวข้างหลังเราที่มันกำลังเบ่งอยู่อะดูดิ เรายังได้ตัวเล็กๆอยู่เลยนะ ไม่ได้ตัวใหญ่เท่าไหร่เนี่ยนี่ตัวไม่ใหญ่อะ เฮ้ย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 คืออะไรอะ มีแจ้งเตือนอะไรไม่รู้ครับผม เฮ้ยติดสถานะปะเนี่ยตัวที่ผมเบ่งออกมาเนี่ยดูดิ นีออนติดสถานะนีออนครับไอ้เบลอเบลอเบลอพาตาลบิมดูดิไอ้ที่เราขี้ออกมามีสถานะด้วยโอเคเอาใหม่ เบ่งใหม่ เผื่อว่าเราจะได้ตัวใหญ่ๆไง อยากได้ตัวใหญ่ๆแบบใหญ่เท่าแมปอะไรเงี้ย หลบไปหลบไปน้อง เฮ้ยทำอะไรไอ้นมเข้าหลังเราทำไมเนี่ยไม่ดีเลยนะมึงมาเข้าหลังคนอื่นอย่างนี้นะครับเออ ไอ้เวรเลย โอเค ผมว่าบางทีเราอาจจะต้องกินอาหารพอกินอาหารอาจจะช่วยให้เราเนี่ยเบ่งอึออกมาได้ตัวที่ดีขึ้นหรือเปล่า กินอาหารแล้วมันจะเพิ่มโชคนะเห็นละเห็นละมันบังอยู่ครับมันมีอะไรบังอยู่ไม่รู้นะครับ โอเค เราต้องเฮ้ยเฮ้ยตัวนี้ตัวใหญ่อยู่เนี่ยมองไม่เห็นเลยเนี่ยคุณผู้ชมตัวอะไรไม่รู้ครับติดสถานะอะไรสักอย่างไดมอนด์ ดูเด้หุ้ย ยี่ตัวใหญ่อยู่นะ เบ่งต่อเราอยากได้ตัวใหญ่ๆอ่ะ หุ้ย ชี้มันตัวใหญ่เบลเลอร์เลยว่ะดูดิเดี๋ยวผมว่าเดี๋ยวเอาไปขายกันดีกว่า ผมว่าเอาไปขายแล้วก็ซื้ออาหารตรงนี้มีร้านขายยาด้วยพอยซันโอ้โหอะไรวะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยมีสีเขียวขึ้นหมายความว่าโอ้โห อะไรวะน่า เรืองแสงออกมาจากตูดผมเลย เยี่ยเป็นเทมปุระครับผมไอ้กุ้งเทมปุระอุ้ยเครื่องหมายตกใจสีแดง โอ้ my god ผู้ชม เฮ้ยตัวเบลเลอร์เลยว่ะผู้ชมดูดิก็ไม่ใหญ่นะเล็กๆนะครับเฮ้ยดูเหมือนดูเหมือนตอนนี้มีสภาพอากาศเปลี่ยนครับเป็นสภาพอากาศเอ่อหิมะตกว่ะบางทีเราอาจจะมีโอกาส เบ่งออกมาแล้วได้เป็นแบบ Brainrot ติดสถานะก็ได้นะเรามีเงินหกล้านเราซื้ออะไรดีวะครับนึง เฮ้ยโอ้โหมันมาบังอะไรวะเนี่ยมืออ๋อที่อาหารมันมีบอกอยู่ว่ากินอันนี้บวกไซส์คูณ สองจุดห้า กินอันนี้บวกความแรแล้วก็บวกไซส์นะครับอ๋อแต่ละอาหารมีบอกอยู่เว้ย กินเข้าไป สองครั้งนะครับมีโอกาสสองตัวลุย ได้โปรดเถอะ หืมได้บานาน่าครับอีกครั้งหนึ่งครับไป เฮ้ยขอดีๆหน่อยขอดีๆหน่อย โอ้โหเป็นไอแมวครับยังไม่เคยได้นะดวงกูหมดแล้ว สองล้านห้าหายไปกับตานะครับนะ ผมว่าแม่งไม่ดีเลยว่ะ แล้วเหี้ยคนข้างๆกูอะไรเนี่ยโอ้โห แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงโอ้ยบังนะจอหมดไอทิศอุ้ยได้สองครั้งครับมา สองครั้งสองครั้งก็เกินพอแล้วน้อง โอ้โหอะไรอ่ะเฮ้ยทำไมดวงมันไม่มีเลยวะ เหี้ยกูสั่งกินอาหารเพิ่มดวงคนอื่นแม่งเบ่งเอาเบลเลอร์เบลเลอร์นะครับอะไรเนี่ยเฮ้ยมันใหญ่เกินโอ้โห ขอเฮ้ยเอาดิเอาดิแล้วกูมาบ้างไงแล้วกูมาบ้างไงดูหน้าจอด้วยอือหือ ไม่เกี่ยวตัวเล็กนิดเดียวนะครับเมื่อกี้ เราถ้าเราอยากรู้ว่าเราเบ่งอึได้ก้อนใหญ่ขนาดไหนผมว่าเราต้องซูมออกมาขนาดนี้ มาเราดูเราจะได้เห็นไงว่าตัวที่เราเบ่งออกมามันใหญ่ขนาดไหน ไม่ใหญ่นะครับอยากได้ใหญ่ๆอ่ะเห็นคนอื่นแม่งได้ตัวเบลเลอร์แบบ เดินแบกทั้ง map อะไรเงี้ยแล้วมันอิจฉา เนี่ยผมว่าผมอาจจะต้องซื้ออันนี้กินว่ะเนี่ยคุณผู้ชม เนี่ยมันแบบว่ามันแบบ God โอ พี ลักเนี่ยสามสิบห้าล้านเลยเหรอเดี๋ยวลองดูแล้วกันเดี๋ยวลองดูผมจะเก็บตังค์ ผมว่าผมจะไม่ซื้ออาหารละผมจะเก็บตังค์ซื้อผลไม้แทนแล้วกัน โอ้โหเหี้ยได้ตัวทองมาเชียวครับผมอันนี้เหมือนขี้อยู่นะครับเนี่ยเหมือนขี้มากนะ โอเคอุ้ยได้ลิงนีออนมาเฟี้ยว อยากมีตัวที่แบบว่าเดินแอคได้ทั้งแมปอะแบบเดินโยกอะ ก็มาดีครับอะไรเงี้ย ไม่มีไม่มีตัวใหญ่เลยเอาจริงเนี่ย มีแต่ตัวเดิมๆไม่ได้ตัวใหม่มาแล้วมา เฮ้ย เฮ้ยตัวนี้ตัวใหญ่อยู่ ตัวใหญ่อยู่เฮ้ย ตัวใหญ่นะเนี่ยบอมบานี่กูชินี่เฮ้ยคุณผู้ชมดูดิตัวใหญ่อยู่นะตัวใหญ่อยู่นะเอาว่ามีคนถือเพนกวินขิงกับผมว่ะจะขิงเหรอกูตัวใหญ่เหมือนกันนะทำไมเอาเดเฮ้ยผมว่าเอาจริงๆอันนี้คือผม ที่ผมได้ตัวใหญ่เนี่ยผมไปกินโดนัทนะเว้ยราคาแสนกว่าบาทเองอ่ะ มันเพิ่มโชคด้วยนะครับอันเนี้ย โอเคผมว่าบางทีเราไม่ต้องกินผลไม้แพงก็ได้นะดูดิตัวใหญ่แล้วอะ เฮ้ย ดูดิ ได้ตัวใหญ่อีกแล้วอะตัวที่สองตัวเดิมเลยไอ้สักรอบหนึ่งเพื่อความชัวร์ เฮ้ย ไอเนี่ยของผมปะเนี่ย ใช่ไหมหรือใครมาถืออะไรวะอ๋อของคนอื่นอุ้ยจริงๆเนี่ยถ้าเราดูดูอาหารดีๆเนี่ย เราไม่จำเป็นต้องกินอาหารแพงนะเนี่ยคือบางทีอาหารแพงมันไม่บวกโชคในการสุ่มไงเฮ้ยเหี้ยมึงเก็บเถอะไอ้สัตว์มันรกวะ หรือว่าเมื่อกี้เรามันเป็นดวงของเราจริงๆวะ บางทีดวงนั้นมันอาจจะไม่ดีอย่างที่คิดก็ได้มันก็เป็นดวงอะนะ เกมมันใช้ดวงของคุณผู้ชมนะ อะไรเนี่ยไอ้เหี้ยกูแค่ถือขิงแป๊บเดียวมันขิงกันไม่หยุดเลยวะหรือว่าเราควรกินเยอะๆได้ปะวะ เรากินแบบว่าหลายๆอาหารพร้อมกันได้ไหม ไม่รู้ว่าเราเราเรากินหลายๆอาหารพร้อมกันได้หรือเปล่านะครับเดี๋ยวผมลองซื้ออาหารมาสามอันแล้วก็ลองกินพร้อมกันดูดีได้ปะ มันจะบวกคูณให้เราปะเฮ้ยมันบวกคูณทับกันได้ครับผมโอเค มาลองดู ขอได้โปรดเถอะได้โปรด บิ๊กเบิ้มหน่อยไม่ใหญ่ว่ะ เล็กกระจ้อยล่อยเลยว่ะ โอ้ ขนาดแบบกินสามอันนะเนี่ยซื้ออาหารถูกๆอ่ะแล้วก็กินเยอะๆนะครับผมเชื่อว่ามันน่าจะมีประโยชน์กว่าโอเค ลุย เราปั๊มอาหารมาเยอะแล้ว โอ้โหดูดิผมว่าตัวนี้ตัวใหญ่ ผมว่าตัวนี้ตัวใหญ่ รู้จักรู้จักไซส์ละเบลเลอร์เทอร์แปดร้อยเจ็ดสิบหกกิโลโอ้โหคุณผู้ชมการกินอาหารปั๊มเยอะๆมันช่วยได้จริงว่ะหลายๆอาหารน่ะเอาซูมออกไปอยากเห็นไกลๆเราซูมแล้วก็กดดีกว่ามา โอเคตัวเล็กนิดเดียวเองโอ้โหอุตส่าห์ซูมมาตั้งไกลที่ตัวเล็กนิดเดียวเองนะครับ มา อุ้ยได้อะไรอีกแล้ววะ เฮ้ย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 ตัวนี้ตัวนี้ตัวใหญ่ครับเป็นติดสถานะโกดด้วยซื้ออาหารราคาถูกๆมารวมๆกันน่ะผมว่าคุ้ม นะครับเนี่ย ซื้ออันละแสนอันละแสนอันละหมื่นเนี่ยแล้วก็กินหลายๆอันน่ะนี่คือ stat นี่คืออาหารที่ผมกินเข้าไปนะครับคุณผู้ชมดูดิมาเดี๋ยวเราจะซูมออกมานะครับแล้วก็ลองกินกันมาลุย มันต้องมีมั้งเหรอวะคุณผู้ชมอุ้ยสถานะโกด แล้วตัวเบลเลอร์เลยคุณผู้ชมดูดิ โอ้โห มาดิ มึงจะเอาแอสซาซิโน่กูปะล่ะ ห้าพันแปดร้อยหกสิบกิโลโอ้โหคุณผู้ชมดิ คุณผู้ชม คุณผู้ชมดูดิอะไรวะเนี่ยมองไม่เห็นดูดิมาดูดินี่ขนาดซูมออกมานะซูมออกมาสุดแล้วนะคุณผู้ชมนะ เอาเด้สัตว์โอ้โห เฮ้ยมันยืนขิงกันดูดิแอสซาซิโนอากาปูชิโน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอามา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 เอาอีกเรายังเหลือ buff อีกเยอะมา เฮ้ยสถานะ ghost อีกแล้วโอ้โห กุ้ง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 อ่ะได้กุ้งครับผมโอเคได้กุ้งเท่าไหร่อ่ะเท่าไหร่อ่ะ แปดพันสามร้อยเจ็ดสิบสามกิโล เฮ้ มันเป็นสถานะ ghost นะครับผู้ชมมันเลยมองไม่ค่อยเห็นนะดูดิมันเป็นเหมือนสถานะผีมันลางๆอ่ะ แต่ตัวมันใหญ่นะครับดูดิคือตัวมันงอไงแล้วมันเงยขึ้นไปด้านบนครับเราเลยเห็นแค่นี้ครับผมว่าเราต้องกินอาหารเพิ่มครับแม่งแม่งกินอาหารแม่งคูณดีจริงว่ะ กินอาหารถูกๆอ่ะแล้วเอามาคูณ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 กันทุกกูพูดอะไรเนี่ยเอาอีกรอบนึง อีกรอบนึงมาดิ เฮ้ยได้สถานะนีออนยักษ์ครับผม มาเดจะเอากับพี่อ่ะน้อง จะเอากับพี่อ่ะน้องเท่าไหร่เท่าไหร่หนึ่งหมื่นกิโลเคหนึ่งหมื่นกิโลอะไรวะน้า โอ้โหคุณผู้ชมดูดิ เฮ้ยแล้วอะไรมันขึ้นมาวะไอ้เหี้ยดูดิ เฮ้ยอะไรอะใหญ่เกินนะผมดูดิเห็นแค่เท้าอะมองไม่เห็นเลยนะข้างบนว่าเฮ้ยแล้วนี่มันคืออะไรวะเฮ้ยมันมันมันให้กูจอยกรุ๊ปไม่อยู่เลยเนี่ยเกมค้างวะเนี่ยใหญ่เกินครับผมเอาใหม่เอาใหม่ buff เราเรื่องเหลืออีกเยอะ buff เราเรื่องเหลืออีกเยอะมา เชียได้สถานะอะไรอีกแล้วโอ้โห ตัวเบลเลอร์มาอีกแล้วตัวเบลเลอร์มาอีกแล้วโอ้ย โอ้โห กี่โลครับกี่โลครับโอ้ตัวนี้ สามพัน โลครับตัวเล็กนิดเดียวนะ แล้วที่นี่เขายืนถืออะไรขิงนะโอ้ดูดู พวกเขายืนถือขิงเว้ยเฮียไม่เอาขิงทำไมกูก็มีทำไมกูมีตัวใหญ่เหมือนกันทำไมอะหมื่นโลยังทำมาแล้วเลยมาต่อครับผมมา มาต่อกันหุ้ยสถานะโกดมาอีกแล้วว่ะ แล้วตัวเบลเลอร์เลยครับผม มันฉ่ำอย่างวะตอนเนี้ยทำไมตอนนี้มันฟินจังวะโอ้โหนี่ตัวใหม่ครับผม สองพัน โลเองเหรอวะแล้วคือไอ้ที่นี่เขายืนถือแอคไม่อยู่เลยวะดูดิดูดูชมดูดิแม่งโคตรเกะกะลูกกระตาเลยว่ะ แม่ง จะมายืนถือแอคทำไมเฮีย แล้วนี่อ่ะโอ้โห แล้วเราได้ฮิปโปทองมาครับ เราได้ฮิปโปทองมาครับพันโล ฮิปโปทองพันโลเฮ้โคตรเฟี้ยวไอ้เหี้ยเกมนี้มันเกมยืนถือแอคจริงว่ะคุณผู้ชมเหี้ยมันยืนถือแอคไม่หยุดเลยอะตั้งแต่ผมเอาตัวหมื่นโลผมไม่โชว์แม่งยืนถือแอคไม่หยุดเลย แบบว่าแม่งกะแอคแบบว่าแอคจริงเลยอะดูดิแบบไม่เก็บเลยอะ เฮ้ยสีชมพูไม่เคยเห็นว่ะ สีชมพูสถานะ rainbow ครับผม เฮ้ยแล้ว rainbow บิ๊กเบิ้มด้วย rainbow บิ๊กเบิ้มด้วย rainbow บิ๊กเบิ้มด้วยอ่ะ พันโลเองว่ะ พันโลแต่ว่า rainbow นะครับ พันโลแต่ rainbow นะจันน้องๆโอ้โห ตัวเริ่มไม่ใหญ่นะตัวเริ่มไม่ใหญ่แต่เริ่มกลายพันธุ์นะผม เฮ้ยอะไรอะ หน้าจอผมแบบบดบังไปด้วยสายตา โอ้ตัวเล็กนิดเดียวเองนะครับขอหมื่นโลอีกสักตัวได้ปะวะ หมื่นโลอีกสักตัวหนึ่งอะ อืมได้ตัวทองครับผมไอ้นั่นมันเก็บไปแล้วนะไอ้นั่นมันเก็บแล้ว แม่งยืนแอคตั้งนานไม่รู้จะแอคทำไมนะครับ โอ้ไม่มีตัวใหญ่แล้วว่ะแสดงว่าความสนุกของเกมนี้เริ่มจบลงแล้วครับคุณผู้ชม <laughs> เนี่ยสามสิบห้าล้านเลยนะซื้อดิลองดูดิไหมสักอันหนึ่งเนาะ ไม่รู้มันช่วยอะไรนะครับมันบอกว่ามันเพิ่มเพิ่มโชคอะเพิ่มโชค คูณหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าครับผมโอเค แล้วมีโอกาสใช้ได้ครั้งเดียวด้วยชิบหายแล้วมันกดได้แค่ครั้งเดียวเว้ยมันกดได้แค่ครั้งเดียวเว้ยต้องเอาให้คุ้มมาผมว่าพอแล้ว ไม่พอว่ะเอาจริงไม่อยากได้อาหารดีกว่านี้ ตัวเดียวตัวสุดท้ายผมว่าผมจะเลิกแล้วมา ตัวนี้คือตัวสุดท้ายครับ ขอเบคเบิ้มมากกว่าหมื่นโลหรือขอหมื่นโลอีกสักตัวหนึ่งตัวอะไรก็ได้สถานะไม่ต้องสนใจขอแค่ใหญ่ก็พอนะครับมา ลุยเลย เฮ้ย เฮ้ยคุณผู้ชมดูดิ นี่แค่กดครั้งเดียวนะ สถานะโกดนะผมโอ้ ตัวอะไรอะกี่โลมาลุ้นกันอ๋อไม่ต้องลุ้นโอ้โห ห้าพันโลครับผมผู้ชมห้าพันโลครับห้าพันโลแต่ตัวใหญ่อยู่นะดูดิ เป็นห้าพันโลที่แบบว่าลกแบบอยู่อะโอเคครับงั้นก็พอแค่นี้แล้วกันนะครับแล้วชอบเล่นกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดดิ่ง jordyy motherfucker ด้วยนะสวัสดีครับ